เมื่อกี้นี้เห็นคนตัวเตี้ยมาก ก็เลยมานึกถึง คนก็ยังมีตัวเตี้ยตัวสูง คนแค่ร่างกายก็ยังไม่เท่ากันเลย นิ้วของคนมันก็เหมือนกัน มันไม่ได้เท่ากันหรอก แต่ในทุกนิ้ว มันก็สื่อความหมายได้ทุกนิ้วนะ นิ้วโป้ง โป้งละ โป้งก็คือฉันโกรธ ถ้าชี้ ไอ้พวกนี้ชอบสั่ง ชี้นู่นชี้นี่ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ แต่นิ้วกลาง นิ้วกลางเป็นสัญลักษณ์ของ ให้เป็นคำด่าน่ะ ก็รู้กันน่ะ แต่นิ้วนาง ใส่แหวน แหวนหมั้น ก็ให้ใส่นิ้วนาง สื่อถึงหัวใจ เป็นนิ้วแห่งความรัก ถ้านิ้วก้อย นิ้วก้อยเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ไปทำท่าเยาะเย้ย กิ้วกิ้ว หน้าไม่อายเนี่ย ใช้นิ้วก้อย กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว ไม่มี กิ้วกิ้ว ไม่มี มีแต่นิ้วก้อย กิ้วกิ้ว อย่างเงี้ย